ศูนย์อนามัยที่ สิบ อุบลราชธานีจัดประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงการส่งเสริมพัฒนาการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคอีสาน
ห้าร้อยหกสิบสี่
ศูนย์อนามัยที่ สิบ อุบลราชธานีจัดการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงการส่งเสริมพัฒนาการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคอีสานโดยได้รับเกียรติจากนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ สิบ เป็นประธานในพิธีเปิดงานณโรงแรมสุนีแกรนด์แอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนายแพทย์ประกรณ์ตุงค้าเสรีรักษ์ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ สิบ อุบลราชธานีกล่าวรายงานวัตถุประสงค์สำหรับโครงการดังกล่าวมีเป้าหมายมุ่งเน้นให้เด็กไทยทุกคนได้รับการส่งเสริมพัฒนาการที่ถูกต้องมีมาตรฐานอย่างเท่าเทียมจากพ่อแม่ผู้เลี้ยงดูชุมชนและได้มีการบูรณาการแผนงานของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็กไทยให้เป็นไปตามศักยภาพโดยมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นมาทั้งในเรื่องระบบการให้บริการของกระทรวงสาธารณสุขการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายอย่างเป็นรูปธรรมเกิดนโยบายระดับจังหวัดอำเภอและตำบลในประเด็นพัฒนาการเด็กประถมวัยการจัดประชุมในครั้งนี้เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานพัฒนาเด็กประถมวัยในภาคอีสานเรียนรู้ความสำเร็จปัญหาอุปสรรคและการทำงานแต่ละพื้นที่และร่วมวิเคราะห์หาแนวทางการดำเนินงานพัฒนาการเด็กในอนาคตซึ่งผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจากกรมอนามัยกรมการแพทย์กรมสุขภาพจิตผู้รับผิดชอบงานพัฒนาการเด็กประถมวัยของศูนย์วิชาการในเขตภาคอีสานและผู้รับผิดชอบงานพัฒนาการเด็กในสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเลขาคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอจำนวน สองร้อย คน นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ สิบ กล่าวว่าจากสถานการณ์ที่พบว่าเด็กในเขตสุขภาพที่ สิบ คือจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดยโสธร จังหวัดมุกดาหาร และจังหวัดศรีสะเกษรวม ห้า จังหวัดในเขตอีสานใต้มี ไอ คิว ต่ำสุดในประเทศไทยทำให้ทางเขตสุขภาพที่ สิบ เร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างเต็มที่ ผลการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาพบว่าเด็กมีพัฒนาการสมวัย พบร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดสี่ห้า แต่ยังมีปัญหาเรื่องการติดตามตามให้เด็กให้มาคัดกรองพัฒนาการให้ครบทุกคน เนื่องจากส่วนใหญ่ปัญหาเด็กที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตสุขภาพที่ สิบ มีการย้ายถิ่นฐานตามผู้ปกครอง และมีบางส่วนที่ไม่เห็นความสำคัญของการรับการประเมินพัฒนาการทำให้การตรวจพัฒนาการมีความครอบคลุมร้อยละ เก้าสิบ จุดสามห้า เป้าหมายร้อยละเก้าสิบ ในกลุ่มเด็กที่ได้รับการตรวจพัฒนาการและพบมีพัฒนาการสงสัยล่าช้า ผู้ปกครองต้องไปกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่บ้าน เมื่อครบหนึ่งเดือนต้องกลับมารับการประเมินซ้ำทุกคน แต่ยังพบว่ายังมีเด็กบางส่วนไม่กลับมารับการประเมินซ้ำ ซึ่งมีสาเหตุเช่นเดียวกันกับการครอบคลุมในการประเมินพัฒนาการเด็ก คือพบกลับมารับการประเมินติดตามซ้ำร้อยละ เก้าสิบสามจุดเก้าเก้า ข้อมูลจาก เอช ดี ซี ณ วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปัญหาดังกล่าวจึงยังคงต้องแก้ไข โดยการให้ความสำคัญกับการทำงานเชิงรุกชุมชน การปรับทัศนคติของผู้ปกครอง เรื่องความสำคัญของการเข้ารับการประเมินพัฒนาการเด็ก และการติดตามข้อมูลการย้ายถิ่นฐาน เพื่อกระตุ้นแจ้งให้ผู้ปกครองนำเด็กไปตรวจพัฒนาการที่สถานบริการใกล้บ้าน
ก็ในปัญหาของการพัฒนาการของเด็กนะครับในภาพรวมของภาคอีสานนะครับที่ผ่านมายังเป็นปัญหาอยู่ค่อนข้างมากนะครับโดยเฉพาะเขตสุขภาพที่สิบซึ่งมีการวัดในเรื่องของ ไอ คิว อยู่ที่ประมาณเก้าสิบกว่าจุดนิดหน่อยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น กลุ่มจังหวัดที่รั้งท้ายของประเทศเลยนะครับ อันนี้ถ้ามาดูใน อีสานทั้งภาคก็อยู่ที่เก้าสิบประมาณเก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าเท่านั้นเองซึ่งในภาพรวมของตัวเลขที่เรามีความต้องการคือควรจะอยู่ที่ประมาณค่าเฉลี่ยที่หนึ่งร้อยนะครับ งั้นปีนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นปีที่ครบการตรวจวัด เรื่องของ ไอ คิว กันอีกรอบหนึ่งนะครับโดยทางกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมสุขภาพจิตจะมีการวัดขึ้นมาก็จะมี การที่จะบอกค่าใหม่ขึ้นมาซึ่งหมายถึงก็สิ่งที่เราเตรียมการกันมา สี่ห้า ปีนี้ก็จะเห็นผลว่าเป็นอย่างไรนะครับ ปีนี้ประเด็นปัญหาปีนี้เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขก็รับทราบแล้วก็จะเป็นเป้าหมาย ที่เราจะต้องดูกันทั้งประเทศนะครับ ไม่ให้เด็กกลุ่มนี้ หลุดไปจากระบบเราจะต้องติดตามเขาให้ได้เหมือนอย่างโรคอื่นๆที่เราก็สามารถตามได้อย่างดีไม่ว่าจะเป็นโรคติดเชื้อ ที่เรารู้จักกันดีตอนอย่างตอนนี้โควิดทั้งหลายเนี่ยนะครับเราตามกันเป็นคนๆกันได้ทำไมเด็กที่มี จำนวนขนาดนี้แล้วก็เป็นทรัพยากรที่มีค่าของประเทศเราจะทำไม่ได้นะครับอันนี้ก็สิ่งที่พวกเราจะต้องมาตั้งเป้าแล้วก็ช่วยกันก็เชื่อว่าไม่ใช่แค่กระทรวงสาธารณสุขอย่างเดียวนะครับต้องขอความร่วมมือไปยังทางกระทรวงพม.ศึกษาธิการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งท่านดูแลใกล้ชิดกับเด็กนี้มาช่วยพวกเราในการที่จะนำเด็กเข้ามาสู่กระบวนการของการคัดกรองแล้วก็ถ้าพบเห็นเราจะได้ดูแลรักษาเขาเพื่ออนาคตเด็กกลุ่มนี้กลับมาเป็นการพัฒนาการปกติแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการเป็นทรัพยากรที่ดีของประเทศไทยเราต่อไปครับ
ทางด้านนายแพทย์ธีรชัยบุญยลีพันธ์ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาอนามัยเด็กแห่งชาติเปิดเผย สถานการณ์การใช้คู่มือ ดี เอส พี เอ็ม ในประเทศไทย แพทย์หญิงสิริพรกันชนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมากรมอนามัยได้มีการศึกษาผลสัมฤทธิ์ของโครงการพัฒนาการเด็กเฉลิมพระเกียรติ ก็มีผลการดำเนินงานที่น่าสนใจจากการประเมินพัฒนาการโดยโรงพยาบาลในศูนย์อนามัยทั่วประเทศ พบเด็กไทยมีพัฒนาการสมวัยเพียงร้อยละ สี่สิบหกจุดเก้า ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาพัฒนาการของเด็กปฐมวัย อย่างต้องแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่อง ปัญหาที่พบและน่าเป็นห่วงมากอีกประการหนึ่ง คือการได้รับคู่มือ ดี เอส พี เอ็ม ของผู้ปกครอง ได้รับเพียงร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดห้า เท่านั้น ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขคงต้องกลับมาหาวิธีแก้ไขปัญหาในเรื่องของการจัดสรรคู่มือ ดี เอส พี เอ็ม ให้ทั่วถึงมากขึ้น